ส่วนเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเปิดเผย ความจริงนะครับ การเปิดเผยข้อจริง ความจริงให้กับผู้รับประกันภัยหรือบริษัทประกันภัยเนี่ยรู้ เพราะเบื้องต้นนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าหลักการของประกันภัยก็คือการที่ผู้เอาประกันภัยนะครับส่งเงินเข้าพร้อมกันหลายๆคนในภัยที่เหมือนกันเช่นเราทำประกันภัยรถยนต์ใช่ไหมครับก็จะมีรถยนต์เหมือนเราเนี่ยอีกสิบอีกร้อยคันเนี่ยเข้ามาซื้อประกันกับบริษัทประกันบริษัทประกันก็จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับกองทุนเฉลี่ยความเสี่ยงเช่นทำไว้ร้อยคันนะครับเวลาเกิดจริงๆอาจจะโดนสักสิบคันต่อปีนะฮะเขาก็จะเอาเงินตรงนี้แหละมาจ่ายให้กับสิบคันนั้นเพราะฉะนั้นการเปิดเผยความจริงจึงเป็นการที่แสดงความบริสุทธิ์ใจและเป็นธรรมกับทั้งผู้เอาประกันภัยรายอื่นๆด้วย ที่เขาซื้อประกันภัยเหมือนเรานี่แหละ ประเภทเดียวกับเรานี่แหละนะครับกับบริษัทประกันภัยต้องให้ความเป็นธรรมกับบริษัทผู้รับประกันภัยและผู้เอาประกันภัยรายอื่นๆด้วยเพราะเป็นการเฉลี่ยภัยให้กับคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้น การแสดงความบริสุทธิ์ใจการเปิดเผยความจริง จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะ นะครับบริษัทรับประกันภัยนะฮะหรือบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาก็จะเอาความเสี่ยงเนี่ยไปคำนวณครับไปคำนวณเพื่อจะให้เราเนี่ยมาจ่ายเป็นเบี้ยอาจจะเบี้ยสูงขึ้นนะเราอาจจะมองดูว่า โอ้ยเราต้องจ่ายสูงขึ้นเราก็ปกปิดความจริงไว้นะคือโกหกไว้นี่แหละปรากฏว่าเกิดเหตุขึ้นมาประกันภัยรู้นะครับเขามีสิทธิ์ปฏิเสธการจ่ายค่าสินไหมเลยเพราะฉะนั้นหลักการประกันภัยสัญญาประกันภัยเนี่ยหลักข้อหนึ่งนะครับซึ่งยึดเป็นสาระหัวใจสำคัญเลยเนี่ยก็คือการเปิดเผยความจริง นะครับเช่นรถใช้เพื่ออะไร ใช้ทำอะไรใครเป็นคนขับใครเป็นคนรับประกันต้องแจ้งอย่างละเอียดทั้งหมดประกันชีวิต มีโรคประจำตัวไหมมีผลการตรวจเป็นอย่างไร หลักฐานถูกต้องไหมจะต้องบริสุทธิ์ใจและเปิดความจริงให้เข้าใจให้ทั้งสองฝ่ายได้เห็น ทั้งบริษัทประกันภัย และก็ ผู้เอาประกันภัยรายอื่นเขาก็จะได้จ่ายเงินแล้วนะครับเขาก็จะได้เอาตรงนั้นมาเฉลี่ยให้กับผู้ที่เกิดเหตุและบริษัทประกันภัยก็จะ จ่ายสินไหมตามความจริงที่เกิดขึ้นในสัญญาประกันภัยด้วยพูดง่ายคือคุณมีอะไรในมือก็แบให้หมด นะครับบริษัทประกันภัยเขาก็จะได้ แบด้วยเหมือนกันเอาความจริงมาอธิบายให้กับคุณฟังว่าคุณต้องจ่ายเท่านี้เพื่อความเสี่ยงอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลักสำคัญเลยก็คือหลักการแสดงความบริสุทธิ์ใจหรือหลัก เปิดเผยความจริงครับ